งานเข้าเลยครับ พี่นนท์จมอยู่นู่นครับแต่เสียคิดดันมาปุ๊บ นี่ มันถลายมานี่ครับ มันชนนี่ก้อนหินเลยพอดีเลยนี่ อุ้ยโดนนิดหน่อยครับเมื่อกี้ครับ นี่โดนนิดหน่อย โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวต้องมายกครับ อันตรายเลยครับโอ้ ต้องมายกฝั่งนี้ เจอหินอีก ต้องเกาะฝั่งนี้ยกค่อยๆยกครับ เดี๋ยวหาที่แมคโครยืนดีๆก่อน ลอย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  เจอหินอีกไม่มีที่ยืนอีก ถึงไหมเนี่ย มาอีกมาอีก จังหวะยืนไม่ได้ด้วยครับ นี่กลัวแต่แมคโครมันจะเดิงแล้วนี่ ฮะ ดำ เอาดำเลย แมคโครไม่มีที่ยืนมันเจอหินใหญ่ตรงเนี้ย เอาวาง ดีดไปหน้าได้ไหมเนี่ย โอ้ถ้าใบแท็กบางนี่เบี้ยวแล้วนี่ มีเบี้ยวครับเพราะเหยียบหินมันเหยียบข้างเดียวครับ ขุดออกไม่ได้ป่ะหินนี่ไหม หินเนี่ย ออกไม่ได้ป่ะ เดี๋ยวดีดเอาเด้อ ฮะ เดี๋ยวดีดเอา
พ้นยังขนาดเนี้ย
หมดแล้ว
พ้นแล้วใช่ไหม
เกือบแล้วเมื่อกี้นี่
พ้นแล้วบอก
มาช่วยยกฝาท้ายหน่อย ใช่ เดี๋ยว มายกฝาท้ายฝั่งนู้นหน่อย อ่ะ รถยก ติด ไป ใส่เกียร์ไป ค่อยๆ ไป มา เลย เฮ้ย ไป นี่ ไม่ต้องห่วงครับ ทีมงานเราประสบการณ์มามากกว่า20 ปีครับ <laughs> ประสบการณ์เรา โชคโชนครับแบบนี้ สบายมาก เห็นไหม ถ้าไม่มีประสบการณ์นะ กันชนนี่เรียบร้อยแล้ว
คนไม่เข้าใจดัด
ครับ เละแล้วแตกหมด
เสียเลยลงมาขาสั่นเลย
เอาพอแล้วบ่ ใช่ พอแล้วบ่ ไปทางโน้นบ่ แมคโครเดินมาแล้วนั่น เนี่ยครับต้องบอกเลยครับถ้าไม่มีประสบการณ์ผมบอกว่า กันชนรถพี่นนท์นี่เละหมดแล้วครับ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ยืนอยู่นะ บอกเลยว่า เละหมด เพราะว่าแมคโครไม่รู้ครับ แมคโครไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหินนะครับแมคโครก็จะดันทางอย่างเดียวดีที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าพอพอพอ โอ้ เกือบเสียหาย หลายบาทเลยนะเนี่ย ไอ้กันชนนี่ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> นี่ไฟเนี่ยแพงเนี่ย เมื่อกี้ถ้าฝืนมาเรียบร้อยเลยพัวเลย เอา ใส่ดินใหม่ครับ ตรงนั้นก็ไม่ต้องเอาออกครับให้รู้ว่าตรงนั้นมันจมครับ เพราะว่าถึงเราจะแก้ยังไงมันก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่าตรงนั้นมันเป็น ตรงที่จมเมื่อกี้มันไม่มีหินนอกนั้นมันมีหิน แล้วตรงที่ไม่มีหินมันเป็นดินแล้วมันอมน้ำหมดแล้ว ต้องกองไว้อย่างนั้นครับไม่ให้รอบหลังไม่ต้องถอยไปตรงนั้น นี่ครับ นี่คือวิธี ที่ถูกต้องแล้วเสียคริสทำถูกแล้วแบบนี้ เพราะว่าถ้าจะแก้ไม่ให้จมอ่ะ ตรงนี้แก้ยาก เพราะว่ามันนิดเดียวครับมันแคบ ข้างๆมันมีแต่หินครับ แล้วมันจมตรงที่ไม่มีหินน่ะน้ำมันอมไง
เกือบแล้ว
ฮะ
เกือบแล้วเลยอีก 4-5 เที่ยวก็เต็มแล้ว
ถามแล้วบอก
ครับ
ตรงนั้นไม่ต้องเอาลึกแล้วนั่นนะ
ตอน ผมตกหลุมตรงเนี้ยถ้ามีกันชนก็เปิงเหมือนกัน <laughs> ที่รถผมไม่มีกันชน
หืม พอ
ถ้ามีกันชนนี่
ไปเดี๋ยวผมเอาคลิปเด็ดให้ เอาคลิปเด็ดไหม
ไม่เอา
ผมทำให้พี่คลิปหนึ่งเด้อ
กันเป็นพูดเอง
ฮะ
ลงรถแต่ ให้มันเสียวๆเวลานี่ก็โอ้ยอันตรายอันตราย เวลาทำให้เสียวไปก็อันตรายอันตราย
ไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่มันลื่นจริงๆ ผมวางตัวมาก็มันก็ ไอ้ลื่นแบบนี้นะมันหลายรอบแล้วใช่รอบเดียวที่ไหน
นี่
ครับ แต่ถ้าวางถึงดินแล้วมันหลุดจากรถได้มันก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
มันก็จะ
เอา จมอีกไหมที่นี่ ไม่มีปัญหา โอ้ สบายมากครับ โอเคเกือบไปแล้วพี่นนท์ กันชนคือพังครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกด Subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการยืนตากแดดถ่ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> อ้าว ยังนี่ อ้าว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  อ้าว เรียบร้อยเรียบร้อย บอกว่าอย่าลงอย่าลง บอกไม่ฟังเลย บอกว่าอย่าลงอย่าลง ล้อหน้าจมแล้วนี่สภาพนี้นี่ อ่าน โอ้ สมองเอาไปไว้ไหนหมดสมองอ่ะ ฮะ สมองเอาไปไว้ไหนหมด <laughs> เดินหน้าพี่เดินหน้า เดินหน้าเลย โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้แงก เอากระจกลงดูดิลงดูหน้าคนขับหน่อยดิ เอากระจกลงดูหน้าคนขับหน่อยดิ โอ้นี่บ่
นี่แหละ
นี่บ่คนขับ
นี่แหละนี่แหละหน้าตานี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวคิดอะชอบวางสนุกอะ
นี่ ไปโทษรถแมคโครอีกแล้ว ขึ้นไหมขึ้นไหม
จะที่เกาะตรงไหนหรอ
พอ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  ไปไปเหยียบไปเหยียบไป เหยียบไปหมุนพวงมาลัยด้วยหมุนพวงมาลัยด้วย อะไรนั่นแหละหมุนพวงมาลัยด้วย ไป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  ไป หมุนพวงมาลัยเออหมุนพวงมาลัย ไปไปไป โอ้ เกือบโดนหินเลย โอเค bye bye ครับ